อ้าวให้มาเลยครับ อ่า เป็นการให้อาหารปลากันนะครับ ของกลุ่มธนาคารต้นไม้อำเภอบ้านสร้างมาร่วมกิจกรรมกับตำบลบางพลวงนะครับ เชิญเลยครับ
ยังไม่หมดญาติน้ำมันไหล
อ่า นี่ก็เป็นบรรยากาศของกลุ่มธนาคารต้นไม้อำเภอบ้านสร้างนะครับมาร่วมกิจกรรมในการ เจิมแพกลโชควารีบางพลวงหนึ่งนะครับ
ขาวไปทางว่า
เป็นการให้อาหารปลา
มาสังวาส
ปลาน้ำจืดนะครับ มีปลาสังขวาดนะครับ สังขวาดแล้วก็จะมีปลาหางแดง
แดงแล้วก็เป็น ปลา
ปลาตะเพียนด้วยไหมมีไหม
น่าจะดีตะเพียนทอง
อาจจะมีตะเพียนทองด้วยนะครับ อ่าใช่ครับ
ใช่ นี่เนี่ยเพียนเนี่ยหางแดงมีตะเพียนทอง หางแดง
นี่ก็เป็นปลาน้ำ
เป็นปลา
เป็นปลาน้ำจืดนะครับ
น้ำจืด
น้ำจืด ถือว่าเป็นปลาพื้นบ้านด้วย
แดดเดียวแล้ว